ขอความเจริญ <coughs> จงมาเกิดมีแก่ท่าน พระสงฆ์และญาติโยมสาธุชนผู้เข้าร่วมปฏิบัติ ในภาคบ่ายของวันคอร์สมาฆบูชา วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คอร์สมาฆบูชาไปถึงแค่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปิดโครงการ ฉะนั้นในภาคบ่ายช่วงนี้ท่าน ตอนเมื่อครู่เนี่ยที่อาตมาบอกให้ท่านไปนอนเพื่อต้องการรู้ว่าท่านได้ปฏิบัติกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าท่านปฏิบัติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปนอนสิบนาทีก็หลับสิบนาที แต่ถ้าท่าน กำหนดการนอนยังไม่ได้แสดงว่าไม่ได้ทำเลยไม่ได้ไม่ได้ทดสอบดูเพราะจิตเราเนี่ยเมื่อเราวางสามารถปล่อยวางได้ถ้ากำหนดการนอนได้มันจะปล่อยวางได้ มีเรื่องแล้วป้องกันเลยว่าเรื่องที่ท่านจะเป็นการนอนไม่หลับ นะต้องกินยานอนหลับจะไม่มีนะเพราะ ที่เราฝึกสติจนเกิดสมาธิเนี่ยมันจะปล่อยวางมีใครบ้างไปกำหนดนอนสิบนาทีได้เมื่อกี้ มีคนเดียวสองคนสามคนเนี่ย <laughs> ต้องกำหนดได้นะคือการที่กำหนดการนอนได้ต้องในช่วงยิ่งแล้วก็ต้องแค่วันเดียววันเดียวเนี่ย แต่ต้องละเอียดมากไม่ต้องสนใจใครกำหนดตั้งแต่เหยียดเท้าเหยียดแขนลืมทุกอย่างกำหนดดูตัวเองตลอด แล้วนั้นเราก็จะกำหนดก่อนนอนได้มันเป็นมันเป็นการฝึกสติ ทำให้เกิดสมาธิ เรียก ถ้าอย่างนั้นเราจะไม่เชื่อโอ้การปฏิบัติทำสมาธิเป็นอย่างนี้เอง ถ้ากำหนดอย่างเนี้ยมันจะกำหนดเวลานอนได้ตอนนี้ กำหนดให้คนที่บ้านเราคนที่รักเราเนี่ย นะต้องการให้ทำอย่างนี้นะต้องซื้อของมาอย่างนี้นะ ก็ในจิตมามันจะคิดหมดเลย นะ ก็เกิดสมาธิมียอมเคยมาปฏิบัติธรรม ยอมมีปัญหา มีความไม่ถูกกันกับพี่น้องเนี่ยคนที่ไม่ได้ศึกษาธรรมะเป็นครูด้วยแกเป็นครูอ่ะ ไม่ถูกพี่น้องไงคือแม่สั่งไว้ว่า เมื่อฉันตายเนี่ย ให้พี่สาวแบ่งทรัพย์เท่ากันนะ นั่นเวลาท่านมีทรัพย์สินจำไว้เลยอย่าเพิ่งไปอย่าไปมอบให้ใครคนเดียวคนหนึ่ง ต้องแบ่งก่อนตายท่านต้องรีบแบ่งนะถ้าใครแต่อายุเกินหกสิบแล้วเนี่ย <laughs> คิดว่าท่านไม่ตายเลย <laughs> ยกเว้นมีลูกคนเดียวเหมือนโยมสุนทรเนี่ย นะมีลูกคนเดียวไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะ นั่นพอในสุด พอแม่ตายเรื่องทำบุญตอนทำบุญด้วยความไม่ได้ศึกษาธรรมะนะแต่ก็ชอบทำบุญน่ะพี่สาวนี่ชอบทำบุญถวายทานทอดกฐินเท่าไหร่เนี่ยทำบุญใหญ่แต่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องการทำบุญแบบการปฏิบัติ พอพี่สาวน้องสาวที่เป็นครูทำไม่ถูกใจไม่เอาด้วยเลยเพราะแม่ตายไม่แบ่งให้ คบกับพี่น้องจะไม่ให้หรอกเพราะมันไม่เรียบร้อยบอกว่าตอนทำบุญแม่ตายก็ให้ทำบุญน้อยเหลือเกิน <laughs> จริงแล้วการทำบุญน้อยมากของพ่อแม่เนี่ยบางทีไม่ควรจะมีปัญหาในสุด ไม่ให้พอไม่ให้เกิดทะเลาะกันทะเลาะกันน่ะ ครู ที่เป็นครูน่ะ ทุกข์ใจแค้นกันเกิดความแค้นกัน น้องชายเอาปืนมาขู่เลยจะฆ่านะ <laughs> จะฆ่า ฆ่ามันตายไปเลยก็ได้จะได้ไม่ต้องไปแบ่งให้มันบอกนะ <laughs> นี่คือเวรกรรมของคนที่ไม่รู้ในสุดท่านเชื่อไหมว่าโยมบาสกาน่ะ ก็มาหาอาตมาเนี่ยมาก็ปรึกษา อาตมาก็ให้ทำสมาธิแต่โยมต้องทำมากนะ ทำสมาธิแต่ในหลักการทำสมาธิห้ามไม่ชอบใจนะถ้าชอบใจถ้าเกิดสมาธิถ้าคิดไม่ชอบใจวิบัติหมดเลยคิดคนคิดว่าให้คนนี้ตายก็ตายเลยคนนี้อมพลาดพลาดเลยแต่เกิดสมาธิ สมาธิที่ฝึกเกิดอานุภาพเร็วก็คือกสิณ นะ นะตอนนี้วัดแก้วฟ้ากำลังพาโยมฝึกแต่พอดีท่านทำน้อย ท่านฝึกกสิณน้อยคือฝึกแค่ วันละสี่รอบต้องฝึกวันละแปดชั่วโมงไปเลย <laughs> ทำให้ธรรมาทำตามธรรมาว่าบอกเนี่ยจะคุณต้องทำแบบนี้สิ <laughs> เพ่งกสิณแปดชั่วโมงสี่ชั่วโมงแปดชั่วโมงไปแล้วนี้เล่นไปแค่ชั่วโมงกว่าหยุดแล้ว เพราะท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อกบ สารกาเนี่ย ในสุด <coughs> แกอาตมาก็เลยบอกให้ดูเนี่ยเพ่งทำกสิณคือเพ่งกสิณก็คือมีสีเขียว สีแดงสีเหลืองสีขาวเนี่ยสีอารมณ์กสิณ ในเวลาวัดที่ปฏิบัติเขาออกมาก็จะรู้เลยมันว่าของตลองเนี่ย ถ้าวัดที่รู้ธรรมะเขาจะมีกสิณเนี่ย แม้แต่ทำธุรกิจท่านรู้ไหมว่า ขายของตอนนี้บริษัทที่ขายของจะดีดีที่สุดก็คือมีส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 ีเนี่ย สีเขียวสีแดงสีขาวสีเหลือง ท่านไปดูโลโก้ที่บริษัทขายดีอ่ะ เพราะเป็นสีจูงจิต นะพอคิดถึงคิดถึงสีนี้เลยร้านเนี่ยสีนี้มาเลย <laughs> นั่นทวัดจึงมีสีเขียวสีเหลืองนะ นะสีแดง สีขาวเนี่ย เรียกสีนะให้เพ่งให้ดูแบบเพ่งแต่เพ่งต้องเพ่งนะเริ่มต้นสามชั่วโมงก่อน นั่งเพ่งภาวนา นะภาวนา พุทโธก็ได้ นะ นั่งภาวนาพุทโธพุทโธเนี่ยสามชั่วโมงพอวันที่สอง เริ่มต้นสามวันเนี่ย เพื่อจิตมีกำลังก็คือสามชั่วโมงสองวัน พอวันที่สามต้นไม้ขึ้น จากสามชั่วโมง เป็นห้าชั่วโมงเลยนะขึ้นเป็นห้าชั่วโมง พอได้ห้าชั่วโมงขึ้นเป็นหกชั่วโมง ทำยอมทำแค่ วันที่เจ็ดเกิดเลย พอวันที่หกเกิดพอชั่วโมงปุ๊บขึ้นจากหกมาเป็นแปดเลย พอตอนแปดเนี่ยแกบอกว่ามันจะเกิดนิมิตพอกสิณมันหลับตามันเห็นสว่างมันเม้นนิมิตขยายเล็กขยายใหญ่เกิดสมาธิพอแกคิดเนี่ย พอเกิดสมาธิคิด อยากจะทานส้มตำไก่ย่าง มีความรู้สึกไม่ได้คิดเพื่อนก็จะเอามาให้เลยแม่มาเยี่ยมมาโอ้ คิดถึงเอาไก่ย่างส้มตำมาให้ เอามาให้เลย คิดสิ่งใดเพื่อนจะเอามามีคนเอามาให้เหมือนที่เราคิดหมดนั่นเรียกเกิดสมาธิแล้ว แต่ว่าบอกสึกทีมกสิณไม่ได้พอเกิดอย่างนี้โยมอธิษฐานจิตเสร็จเลยนะแต่คนไม่ชอบใจเนี่ย ให้รถชนก็ชนเลยให้พิการพิการเลยให้เส้นเลือดแตกแต่เลยในสุดแกก็เลยโกรธที่โกรธน้องชายจะยิงแกเนี่ย พอเกิด ตามที่บอก พอคิดอะไรมีคนคิดคิดอยากทานอะไรมันมีคนเอามาให้มันคิดเลยนะคิดว่าขอให้ลูกน้องชายเนี่ยพิการพิกล น้องชายขับรถไปชน ชนกระดูกหัก จำไม่ได้กี่ท่อนเพราะมันหลายปีแล้วพิการเลย พี่สาวที่เอาเปรียบให้อัมพาต เดินล้มในห้องน้ำเลยท่าน นะน่ายังหรือตายแล้วมั้งตอนเนี้ย นั่นกสิณพอในสุดแกมาหาอาตมาคือแกชาครึ่งตัว ชา ชาตัวเนี้ยโยมบอกโยมทำบาปมาเนี่ย เพราะจิตที่เป็นบาปเนี่ยถ้าโยมไม่รีบแก้นะถ้าไม่ทำ โยมก็จะเป็นอาพาธต่อไป นั่นการทำกสิณการทำสมาธินั่นที่ให้กำหนดการนอนนะ นะโยมกำหนดได้นะพยายามกำหนดให้สว่างเลยกำหนดให้มาก นั่งนั่งวันนี้ส่งเงินให้ฉันมาทั้งเดือนเดือนทั้งหมดเลย <laughs> ที่ที่โปรตุเกส <laughs> ก็ส่งมาแล้ว <laughs> วันนี้ไม่ต้องเพราะโยมไม่ต้องไปขอทางปากไม่ต้องไปขอทางโทรศัพท์ขอในใจเนี่ย พอขอในใจแฟนที่อยู่ต่างโอ้ เราก็ไม่ค่อยดูแลเขา เขาก็ดีกับเราแต่เราก็ทำงานเทถลายอ๋อส่ง ให้รูป จิตต้องเป็นอย่างนั้นนะต้องจิตเป็นอย่างนั้นแล้วเกิดสมาธิ นั่นพอกำหนดตัวนี้ได้ กำหนดการนอนได้นะจะปล่อยวางเป็นและกำหนด ถ้าไปบ้านถ้ามีคนร่วมงานด้วยคน คิดถึงว่าคนนั้นจะมาเหมือนเพื่อนจะมาเนี่ยพวกเด็กเต็มมันจะมาทำ เออ อยากจะทาน ต้มต้มแซ่บหน่อยมีความรู้สึกเดี๋ยวมันซื้อมาให้เลย <laughs> นั่นคือเกิดสมาธิแล้วพอเกิดสมาธิเนี่ย มันจะอธิษฐานมันเริ่มจะอธิษฐานเห็นสำเร็จนั่นจึงพลังจิตเรามีกำลังแต่เราต้องรักษาอารมณ์นี้ได้ว่ามันชำนาญฝึกจนชำนาญ นั่นการทำสมาธิจึง แต่ในการทำช่วงที่เราทำในเวลาที่จำกัดในให้การไปนอนสิบนาทีอะไรเนี่ย แต่โยมถ้ากำหนดได้จะรู้เลยแต่ถ้าเราไม่ค่อยมั่นใจว่า มันจะนอนเตลิดไปเหมือนที่วัดเนี่ย เทวดาบอกเทวดาเลย เทวดารักษาวัดมีจริงหรือเปล่าถ้าข้าพเจ้านอนไม่ตื่นช่วยมาปลุกข้าพเจ้าด้วยนะ เดี๋ยวก็มาดึงปึ๊ดเลย นะแต่ ศาลานี้ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เมื่อใครที่มาปฏิบัติถ้าเป็นคนศรัทธาพระหยกเนี่ยบางทีอยากจะไปนอนไปนอนไม่ได้หรอกนอนไม่หลับ นะ แต่ถ้าวิหารแน่นอนเมื่อก่อนโยมปฏิบัติธรรมสมัยก่อน ศาลาไม่เพียงพอโยมอุบาสิกาพักในวิหารนั่นลูกน้ำที่อยู่อยู่ อยู่ สวีเดนน่ะ เพราะเมื่อก่อนใช้มุ้งไม่ใช่เหมือนทุกวันเนี่ยไม่ใช่มีมุ้งลวดแบบนี้ เมื่อก่อนจะมีมุ้งเฉพาะตัวมุ้งแบบ รุ่นเก่าจะมีพระธรรมให้เขาหมด เวลานอนปุ๊บจะกางพืชสูงนั่งก็ได้ เวลาลุกขึ้นมันจะพับพืชเลย นั้น ถ้าถึงเวลานอนเพราะอยู่ดึกเนี่ยพอนอนปุ๊บเนี่ย ก็จะ ลูกน้ำก็บอกเทวดา ข้าพเจ้าเหนื่อยกลัวไม่ไม่รู้สึกค่อยช่วยปลุกด้วยนะพอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย มงพับเลยพรืดเลย นะ อยากจะนอนต่อดึงขาเลย <laughs> นั่นเรียกเทพรักษาเทพราชาวัดนะ แน่แม้แต่เนี่ยเป็นอย่างนี้เป็นที่ยอมกำหนดได้กำหนดได้เงี้ยสมมติถ้าเราปวดหัวรักษาไม่หาย ปวดท้องที่รักษาไม่หาย ทำแผ่เมตตา กินไปกินยาทั้งหลายไม่หายนะ ข้าพเจ้าขอเทพผู้รู้ผู้รู้ยาวิเศษ ข้าพเจ้าจะให้บุญแผ่เมตตาให้ท่านขอให้ท่านมาช่วยรักษาเราด้วยเถิดหลวงพ่อสวรรค์พ่อเปลือง พอหลับไปบางทีมาแล้วท่านปวดหัวมันดึง ดึงไม่ใช่ท่านรู้ตัวหลับฝันว่ามีคนมาดึงเส้นดำที่หัวออกหมดเลยดึงพอตื่นมาหายหมดเลยนี่ก็ ทำสมาธิเพื่อรักษาโรค จริงแล้วเรื่องโรคภัยถ้าทำถ้าปฏิบัติถูกต้องเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอหรอกเพียงแต่มีเวลา มีเวลาดูตัวเอง ตั้งใจปฏิบัติ อาตมาท่านเชื่อไหมอาตมาอยากจะทำมีเวลาแต่อาตมามีเวรกรรมอ่ะ ทำไมเป็นหนุ่มทำได้เนี่ยมันพระหนุ่มเนี่ย พอทำได้แต่ไม่ไม่พระหนุ่มมันที่ที่มาฉันด้วย ไม่ค่อยมีใครอยากเอาหรอกเพราะมันเป็นวิชาบุญมากมานั่งปวดเมื่อยสู้ <laughs> เพราะตัวเองเคยดื้อเคยซนเคยโทสะมันมาจากอารมณ์ของตัวเองหมดแต่ถ้าสู้ผ่าน จะเห็นอานิสงส์มันเกิดความสุขนะเหมือนบางองค์เนี่ยเข้ากรรมฐานรายเดือนแล้วอาตมาก็เลยบอกต้องเข้าฌานได้ค่อยออกถ้าไม่เข้าฌานไม่ได้ท่านอย่าเพิ่งออกเลย เพราะ ในสมาธิก็คิดในใจโยมต้องเอานี้มาฉันให้ฉันตอนเช้าก็โยมก็เอามาคิด นั่นคือต้องสำรวมอยู่ในอารมณ์แม้แต่การบริกรรมเนี่ย การบริกรรมหรือการภาวนาต่อเนื่องต่อเนื่องจนติดเป็นนิสัยอ่ะ โยมเวลาบริกรรมไม่ใช่ มานานๆทีต้องบริกรรมช่วงที่เรามาติดให้ติดกลับไปภาวนาพุทโธโชคดีพุทโธโชคดีเหมือนที่อาตมาให้ไอเดียใหม่ด้วยการใช้ภาวนาพระพุทโธโชคดีพระธัมโมโชคดีพระสังโฆให้โชคดีให้คนหน้าบ้านเราทุกคนโชคดีเนี่ยเรื่อยๆไปจนมันจนมันมันว่างไม่ได้ ล้างจานก็ภาวนาไปด้วย ทุกอย่างมันนั่นเริ่มเกิดสมาธิ พอเกิดสมาธิตัวนี้มันจะเห็นอานิสงส์เลยบางทีบอกอะไรก็เห็นนะ จนบางทีเห็นเกิด นิมิตจนถึงเหมือนโยมบางท่านบอกว่าพอนั่งไปเนี่ยมองเป็นสีทองหมด มองนิมิตลืมตาเนี่ย นิมิตเห็นเป็นสีทองมือแขนขาเราเนี่ยเป็นสีทองสวยงามผ่องใสเลย เรียกนิมิตอันนี้อารมณ์ของสมาธิ นะ แต่นิมิตเหมือนมือสีทองเนี่ย ก็ยอมเป็นคนที่กราบพระไหว้พระสวดมนต์จึงมีวาสนานะ จะมีบุญบุญมีบุญวาสนานิมิตตัวนี้จะบอกถึงการไหว้พระสวดมนต์ภาวนานะมันเป็นบุญกุศลจึงนิมิต เป็นสีทอง แต่ไม่ต้องไปติดนะนิมิตมันเป็นทุกอย่างนิจังแต่ว่าถ้าติดนานๆมันติดก็กำหนดว่าทุกอย่างไม่เที่ยงรู้ได้รู้แล้วกำหนดรู้ นะ หรือบาง แล้วก็มีบางทีมันแก้วเนี่ย แก้วแก้วเนี่ยแก้วเนี่ย พอกำหนดศรัทธาที่เห็นรูปพระมาอยู่ในแก้วเลย พอนี้ได้นิมิตแล้วมัน ไม่ต้องไปชวนใครไปดูนะบางทีชวนคนไปดูมองไม่เห็นเรียกว่าเราบ้า เราจะมองเห็นคนเดียว เพราะนี่เป็นนิมิตทั้งหมด จิตที่มีกำลัง มันโยมนับถือบางคนที่กำลังนั่งอยู่ที่บ้านนั่งฟังเนี่ย เอารูปพระโยกกับอาตมาถ่ายรูปพระโยกไปเนี่ย ไปนั่งสวดมนต์พระโยมไม่สามารถจะเข้าใจพระโยกได้ เข้าใจเห็นอาตมา <laughs> เห็นอาตมา <laughs> ขอหลวงพ่อช่วยโยมด้วยช่วยลูกหลานเจริญรุ่งเรืองช่วยสอบตำแหน่งได้ บางทีก็เห็น เห็นแสงออกจากตัวเลย ถามมาเป็นจากอาตมาบอกไม่ใช่แสงทั้งหลายไม่ใช่เกิดที่อาตมา เกิดจากท่านปฏิบัติศรัทธา อำนาจจิตที่มีกำลังมันเห็นแสงออกไป แต่ถ้าคนไม่เข้าใจโอ้หลวงพ่อวัดคลองตะลองมีฤทธิ์มากมองเห็นแสงออกมาเลยเนี่ย ไม่ได้โยมบ้า นะ เพราะโยมได้รักษาศีลสวดมนต์ภาวนาเกิดจากโยมเองที่เคสหนึ่งอาตมาเคยเล่าให้โยมที่ทั้งหลายปฏิบัติเนี่ยเพราะวัดคลองตาลองเนี่ย ท่านเชื่อไหมมาก่อนเนี่ย วัดคลองตาลองก็จะมีตู้บริจาค ที่ตู้เซฟเนี่ยเพิ่งมีไม่กี่ปีนี่เองคุณรัชดาวันเนี่ย กับคณะของแม่ครัวบอกท่านหลวงพ่อขอเอาตู้วางได้ไหม อาตมาก็เลยบอกเพราะอาตมาไม่เมื่อก่อนไม่ไม่ให้มีตู้บริจาค เพราะเมื่อก่อนมีสมัยหลวงพ่อสว่างหลวงพ่อสว่างก็จะมีตู้ไม้ พอตู้ไม้เนี่ย อาตมาก็มีคนชอบเอาเด็กมาให้ เด็ก ที่เลี้ยงไม่ได้ดื้อซนพ่อแม่ไม่มี คนแก่ยายตาก็เอามาให้ ย่าเนี่ยแต่มารับเลี้ยง เลี้ยงให้บวชเณร <coughs> พอเดี๋ยวเณร ก็ฝึกอบรมก็เรียบร้อยดีแล้วก็ซน นะ ซนบางที <coughs> มาเคยสังเกตนั่นจึงบอกให้ท่านแผ่เมตตาให้ลูกหลานเราทุกอย่างให้แผ่เมตตาแม้แต่เรื่องสามีภรรยาคนร่วมแผ่เมตตาอะไรจะไม่ดีไม่ไม่ได้จะเห็นเลย แผ่เมตตาเนี่ยเดี๋ยวเณร เณรองค์อยากได้เงินในตู้ <coughs> มันก็ไปซื้อกาวตราช้างมา ใส่มันฉลาดมากแต่มาแต่มาบางยืนขึ้นมาบางสาวพอดี ใส่กาวแทงปุ๊บดูดพรืดออกมา แต่มาแต่มาจะไม่ให้เห็น แล้วก็ไม่ได้ทักวันนั้นต้องสามวัน <laughs> สามวันเณร ทำไมไปเอาเงินทำไมในตู้ไม่ได้เอาครับนะเพราะมันไปสามวันแล้วเรายังมาถาม ไม่ต้องการจับเฉพาะหน้ากรมจะ อายนั้น พระวิชาเทวดาที่ท่านมาเรียนเนี่ยเป็นวิชาเทวดาแต่เราต้องฝึกนั่นโยมเนี่ยโยมเนี่ยโยมคลองตะลองเนี่ย ตอนนี้อายุไม่มาแล้ว เป็นเป็นอาของโยมที่ทำความสะอาดเนี่ย โยมแม่บุญโสม แกจะศรัทธามากแต่แกมาช่วงหลังทำไม่ได้แกทำไม่ได้ไงเพราะเห็นโยมไม่เชื่อฟังอาตมา แกจะโกรธแกจะเกิดหงุดหงิดเป็นคนโทสะเพราะแกเคารพอาตมามากถ้าใครไม่ทำตามระเบียบแกจะรับไม่ได้ นะ แต่เห็นใครมาพูดมาไม่ทำตามระเบียบแกจะรับไม่ได้แกเลยไม่มาวัดเลย ไม่มาปฏิบัติ นั่นพอ ช่วงหนึ่งถามว่าท่านอาจารย์ สมัยไม่ค่อยมีคนปฏิบัติก็อาจารย์นอนตื่นเท่าไหร่อาตมานอนตื่นตีสอง อาตมานอนไม่เกินสี่ชั่วโมง แล้วอาจารย์ยังไงบอกอาตมาก็ฉันเวลาเดียว นอกนั้นก็สวดมนต์ไปไง ในสุดแกก็ถามว่า โยมทำได้โยมทำได้เพราะมันเป็นหลักสากลโยมทำพอโยมทำเลยศรัทธามาปฏิบัติ มาปฏิบัติโยมนะห้ามด่าลูกหลานนะ เป็นบาป โยมคือเป็นกรรมเวรอ่ะบางคนเกิดมาลูกหลานดื้อซนเกิดมาได้บ่นลูกหลานแต่เช้าเป็นประจำบางคน ตั้งแต่เด็กจนถึงเป็นหนุ่มเป็นสาว พอตื่นสายหน่อยบ่นแล้ว ถ้าไม่ได้พูดไม่สบายใจ มีใครเป็นไหมที่บ้าน นายโยมแม่แกเป็นพอเป็นเนี่ย แกมาปฏิบัติแต่มาบอกพูดสอนพูดว่าลูกหลานเป็นบาปนะจำไว้อย่าไปพูดอย่าไปด่า ด้วยความศรัทธาเนี่ยก็ทำตามเลย พอทำตามเนี่ย แล้วแกก็สวดมนต์ตามบอก ตีสองตีสองลุกสวดมนต์ทานอาหารมารอใส่บาตรบางทีวันพระต้องเมื่อก่อนรถไม่มีเดินกันมา ทำบุญ แกศรัทธามากเพราะความศรัทธาเนี่ย ในสุดเหตุการณ์มันเกิดท่านคือ ควายอ่ะ ควายแก่ เขากลางสมัยก่อนควายตัวเขากลางตัวละห้าหมื่นอ่ะแพงมาก ตัวใหญ่มาก มาตอนค่ำมันมันหาย มันหายทั้งคืน สามีลูกพาหากันหาไม่เจอเลย พอตอนสองสองโมงเช้าปุ๊บเนี่ยแกก็จะจุด ทำกับข้าวให้สามีแกก็มาจุดธูปสวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ มีรูปอาตมาด้วยอาจารย์สมัย ควายโยมไม่หายให้อาจารย์ไปช่วยตามมาด้วยเออแกบอกงี้ให้อาจารย์ให้อาจารย์ไปช่วยตามมาด้วย แกพูดกับรูปอาตมาแกพูดเหมือนอาตมารับเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนบอกว่า เดี๋ยวได้แล้วเนี่ยแกเหมือน <laughs> ความศรัทธาเข้าใจไหมมองเห็นรูปอาตมาบอกเดี๋ยวได้แล้ว นะ ในสุดพอสวดมนต์จบ ลงมาหน้าบ้านเห็นควายกลางไอ้ที่หายนะมายืนหน้าบ้านโอ้โหอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะ เพราะเริ่มต้นจากที่ออกจากวัดเนี่ยอยากไม่อยากเดินไปที่บ้านนะ สาธุ อาจารย์สมัยให้มีรถมารับส่งไปด้วย อำนาจจิตที่เกิดสมาธิเนี่ยมันจะเกิด พอลงไปปุ๊บเนี่ย สาธุอาจารย์สมัยเอารถมาให้ด้วยมีรถมาส่งด้วยเมื่อรถมาจากไหนขับมาปุ๊บมาจอดป้าไปไหน มาจะไปบ้านเอาขึ้นรถขึ้นรถครับ เกิดความมั่นใจแล้วตัวนี้ <laughs> พอส่งไปถึงบ้าน ให้รถให้ตังก็ไม่เอาผมเอาบุญครับ มหัศจรรย์มากเพราะเนี่ยคือพบกันหมดได้ ในสุดแกก็เลยเนี่ยที่พอควายหายไปไป ขอรูปว่าท่านอาจารย์ช่วยตามควายด้วยพอลงมาเห็นควายโอ้ศักดิ์สิทธิ์มาก แกให้ลูกสาวแกเนี่ย ซ่อนมอเตอร์ไซค์มาที่กุฏิมาที่กุฏิฤาษีเลย ท่านอาจารย์ อาจารย์อยากได้รถแบบไหนฮะ <laughs> จะขายที่จะขายที่ซื้อให้ อาตมาบอกพุทธเจ้าไม่เห็นมีรถอาตมาบอกอย่างนี้อาตมาจะพูดคนละมุมเลย เป็นไรหรือบอกงั้นอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มากเอาสิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ยังไง เพราะโยมเนี่ยควายหายเนี่ยเมื่อวานเนี่ยแล้วก็สวดมนต์ตอนสองโมงให้อาจารย์ไปตามควายมาแล้วควายมาเลยตอนสามโมง ศักดิ์สิทธิ์มาก อาตมาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อาตมาศักดิ์สิทธิ์ มาจากโยมแม่ศักดิ์สิทธิ์เพราะโยมแม่บูชาพระไตรแล้วก็โยมแม่ทำตามจิตเทวดาเนี่ย มันเกิดเพราะทำตามครูอำนาจของเชื่อฟังครูมันเกิดอานิสงส์เกิดอนุวิปัสสนุกิเลสมันเกิดผลตอนเกิดผลกับผู้ปฏิบัติ นะ ไม่ใช่แม่แกบอกแกไม่รู้เรื่อง <laughs> ไม่ใช่ได้ไงนี่อาตมาเป็นครูโยมนะเกิดจากโยม ไม่ใช่เกิดจากอาตมา เข้าใจไหมนะพออธิบายไปโอ้เป็นเรื่องวิปัสสนุกิเลสมันเกิดอย่างนี้ โยมต้องเนี่ยโยมปฏิบัติ โยมสำรวมไม่บ่นลูกหลานจนในลูกสาวมาว่าอาจารย์อาจารย์นี่ทำผิดมากบอกทำผิดอะไร แม่หนูทุกวันแม่จะด่าหนูตื่นมาต้องบ่นหนูตั้งแต่อาจารย์ไม่ให้ด่าไม่ว่าแกไม่เคยพูดเลยหนูไม่สบายใจเลยเพราะตื่นมาไม่มีคนด่าบอก <laughs> นี่นา <laughs> นั่น จิตเราเนี่ยเนี่ยที่กำหนดได้เพราะกำหนดมันจะเป็น นะนั่นความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเหมือนเหมือนโยมที่ เหมือนสังเกตดูเวลาเราขนทรายขึ้นบางช่วงถ้าเดินเป็นมันจะไม่เหนื่อย เราขนภาวนาไปมันเนี่ยแต่โยม โยม ที่ภาวนาบางทีการภาวนาต้องรู้จังหวะมันรู้ดูอารมณ์ว่าเราถูกในอารมณ์ใดเช่นเหมือนภาวนาพุทโธโชคดีพุทโธโชคดีเนี่ย ขนทรายเหนื่อยนะบางคน แต่ภาวนาขยันเป็นบุญขี้เกียจเป็นบาปเดินเย็นสบายเลย นั้นจึงอารมณ์ที่อาตมาจึงเอากรรมฐานให้ท่านทั้งหลายเนี่ย มาบริกรรมในประเทศในโลกเนี่ยที่มีอยู่ในโลกเอามาไว้ที่วัดคลองตาลองหมดเนี่ยเพื่อต้องการ ไม่ผูกกับลิขสิทธิ์เพื่อต้องการว่าเนี่ยจริตของเราอยู่ในอารมณ์ใดบ้าง แต่ในการฝึกสติทั้งหมดจุดมุ่งหมายบริกรรมทั้งหมดมีจุดหมายเพื่อต้องการให้เกิดสมาธิ พอมีสมาธิมันจะเป็นของมันเองนะมันเป็นตัวมันเป็นตัวรู้ของมันเองพอเป็นสมาธินะ แต่ไม่ให้เราหลงเราเกิดเราเกิดสมาธิแล้วเราต้องเอาสติกำหนดตาม ตามเรียกว่าตามอารมณ์ของการครอบทุกอย่างไม่เที่ยงนะทุกอย่างไม่เที่ยงทุกอย่างเป็นทุกข์ แต่ถ้าเป็นสมาธิมันติดอยู่แล้วมันก็จะหลง นั่งไปก็ มีความสุขมันจะไม่พัฒนา นั้นเวลาเราปฏิบัติเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องไปตกใจนะ บางทีเรานั่งไปมันมันจะนั่งสมาธิไปมันจะหายไปเลย นะเอ๊ะมันจะกลัวตายไม่ต้อง ถ้าเวลาเราเราปฏิบัติไม่เวลาท่านกลับไปไม่เคยต้องแต่ไม่ใช่มาทำแค่เจ็ดวันเนี่ยต้องไปทำเป็นปกติเลยแล้วก็สมาธิไม่ต้องสงสัยถ้าเกิดรู้สึกเหมือนเรานั่งไปมันมีคนดึง เมื่อคนโยกโยบางทีเราไม่ต้องหลับตาดินเปิดลืมตามีสติดูเป็นจริงหรือเปล่าบางทีนั่งมันรู้สึกจะลอยเป็นอารมณ์ของจิตที่เป็นสมาธิ ที่เราฝึกบางทีวิบากกรรม ที่เกิดขึ้นบางทีนั่งไปสั่นหัวไปเนี่ย ต้องลืมตา อย่าทำอย่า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  อย่าทำตามความรู้สึกนั่นต้องลืมตาสมาธิต้องชัดเจนต้องรู้ชัดเจน นั่นพอคนทรงเนี่ยคนทรงจะเข้าจาระเนี่ยมันจึงทรงบ่ได้ แต่การทำสมาธิต้องถ้ามีสมาธิมีสติจะทรงไม่ได้มันจะตัวรู้นั้นคนทรงพอได้อารมณ์นี่ก็จะเข้าทรงปื้ดปื้ดเลยนะ นั่นให้ท่าน โดยเฉพาะในการทุกอย่างมาจากบุญกรรมทั้งหมดนั้นที่บอกให้ท่านพยายามฝึก นั้นพอสติที่จับได้อย่างนี้ พอมันละเอียดขึ้นกำหนดละเอียดขึ้นเวลาท่านเชื่อไหมเวลาอะไรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใช้เวลามันตกพืชเนี่ยเราจับได้พอดีเลยมันจะเร็วมาก ความสติสมาธิเนี่ยมันจะเร็วมาก นะแก้วตกมาไม่สามารถถึงพื้นจับทันเลยนะ นี่นี่คืออารมณ์ของสมาธิแล้วมันก็จะปล่อยวางที่สมาธิท่านพระ บัตรด็อกเตอร์อบัตเปลี่ยนอาจารย์ทูโมด็อกเตอร์เนี่ย พาท่านเดินหนอเดินหนอเดินหนอเนี่ยพอได้อารมณ์สมาธิเนี่ย กำหนดไปเวลาปวดหายหมดเลย เรียกอารมณ์จับสมาธิได้สมาธิสติได้แล้ว นั้นกำหนดทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวที่ท่านยังนั่งไม่ได้เพราะท่านกำหนดไม่ได้ นั่นถ้ากำหนดตัวนานนอนได้ห้านาทีได้กำหนดไปเรื่อยๆมันจะทำลายหมดนะพวกที่ว่านั่งปวดเขาที่เรียนวิทยาศาสตร์หรือหมอเรียนวิชามาว่าตั้งนี้ผิดท่าผิดท่า ไม่รู้จริงนะ อาตมาเวลาเส้นยอกเนี่ยอาตมานั่งเกินเจ็ดชั่วโมงหายหมด ไม่ต้องไปหาหมอนวด นะ เพราะมีสมาธิมันจะขับไล่ของมันเองจิตมันจะปรับโครงสร้างของมันเองสมาธิเป็นกำลังเนื้อมหัศจรรย์ นะนั่นแต่ต้องเราสะสมให้ชำนาญต้องให้ชำนาญนะ ทำต่อเนื่องแล้วก็ให้บุญเป็นทิพย์เนี่ยพอช่วงนี้เราจะทำให้บุญเป็นทิพย์ได้ง่ายบุญให้พ่อแม่ให้ ญาติให้คนทั้งหลายพยายามให้ที่จะมาออกแบบฟอร์มใหม่เพื่อต้องการให้พระเนี่ยสวดมนต์ให้โยมทั้งประเทศคนไทยทุกคน แต่จะมาให้คนทั้งโลกแต่เพราะเราไม่สามารถจะให้คนทั้งคนในโลกได้เพราะเราไม่ยังยังมีความลำเอียงยังรักเพื่อนพ้องรักเพื่อนฝูงรักคนใกล้ชัวนั่นพอในคำสอนพุทธศาสนาต้องให้กว้างใหญ่ไพศาลมองมองเมื่อให้คนทั้งโลกได้นั่นจิตเราจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นต้องการให้ทุกคนในโลกนี้มีความสุขความเจริญนั่นเลยทุกวันนี้วางโปรแกรมว่าเหมือนสวดมนต์ทุกวันต้องให้โยมให้พระสงฆ์สวดมนต์ยกบุญให้คนไทยทุกคนไม่ว่าจะอิสลามคริสต์ นะ ซิกทุกไหนให้มีแต่ความสุขความเจริญที่อยู่เป็นคนไทยเดี๋ยวมันจะค่อยเกิดความเย็นนั่นคือสมาธิมันจะเกิดความละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น มาพูดไป มันรู้สึกว่าไม่เข้าใจง่ายต้องเดินดีกว่า <laughs> เดินนั่งเข้าใจง่ายเพื่อไม่ให้เสียเวลาให้ท่านพระ บัตรเปลี่ยน จันทูโมด็อกเตอร์ได้นำท่านทั้งหลายปฏิบัติต่อไป
ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมกัน กราบ กราบ กราบ
ญาติธรรมผู้ร่วมบุญ
น้อมกราบถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมแล้วกราบ กราบ กราบ